เอ้ยเหมือนนกเลยค่ะ สวยเหมือนนกบินเป็นฝูงเลยอ่ะ ว้าว ทำมือเป็นหูเป็นคอนกฟลามิงโก้ด้วย ดูสิดูสิตัวนี้มันทำไฮไลท์ผมอะค่ะ สีพาสเทลซะไม่มีอะสุดยอด Pony Pam มาแล้วค่ะ นี่ค่ะเราอยู่กันที่ Camel Republic ชะอำ เราจะไปเริ่มตรงไหนกันดี นี่ค่ะ มา Camel Republic ก็ต้องมาตรงขี่อูฐนะ ขี่ใช่ไหม
มันดูว่ามันดูแบบเหมือนเป็นแบบเป็นทะเลทราย
ใช่ ก็เขาแต่งเป็นธีมทะเลทรายเนาะ อยากเห็นอูฐ
ก็อยากเห็นอูฐ
เดี๋ยวมาขี่กันเนาะ เดี๋ยวมาขี่อูฐกัน Angora goat แบะ แบะ
เอานี่มันแพะนี่
เอาแพะเหรอคะลูก
หรือว่ามันเป็นเหมือนแพะมากกว่า
แล้วอาหารสัตว์เขาไม่มีขาย
ตรงนั้นไงคะ ไปซื้ออาหารสัตว์กัน
แน่นนะคะ
โอ้อาหารแพะ
เต็นท์ด้านนู้นนะคะ
อาหารแพะมาเป็นถาดแครอทของมาล่านะคะ มาร่า เราอย่าเรียกหมาล่า เราต้องเรียกมาร่า นะมนุษย์เราไม่ใช่หมาล่าเราคือมาร่า
ฉันจะให้ไหนก่อน
ให้ไหนก่อนดีคะลูก
ฉันอยากให้ตัวนี้ก่อน
งั้นให้เป็ดมาถือให้ป้าป้าถือให้ก็ได้ ได้ค่ะ เดี๋ยวแบ่งแครอทให้พายพายด้วยค่ะ
ให้มันกินเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ หยิบเป็นอันๆยื่นให้มันเลย
ไม่อยากเอา
ให้น้องด้วยค่ะ แม่หม่ามีว่ามันคล้ายๆจิงโจ้
หรือว่ามันเป็นกระต่าย
ก็เหมือนกระต่ายผสมจิงโจ้
หรือว่ามันเป็นกระต่ายอะ เป็นกินลูกไปด้วย ไอตัวนู้นยังไม่ได้กินเลย
กินเก่งกินเก่ง
เฮ้ย
งำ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 
เสร็จก็ไปแล้วตัวนั้น
งำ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 
ตัวนี้มันกระต่ายมากสุดเลย
หูมันเหมือนกระต่ายนะลูก
ตัวนั้นดีแล้วมามา
ตัวไหน
ว้าว
นี่เดี๋ยวตัวนี้อยากกินได้
น้องพายดีใจกว่ามาล่าอีกค่ะ ได้กินนี่ใครดีใจกว่ากัน มาล่าหรือน้องพาย
ตัวนี้ถ้ากินถูกยาก
ให้ตัวอื่นบ้างก็ได้ครับ
อยากให้ตัวนี้กิน
โอ้จ้ะจ้ะจ้ะ อุ้ยมันวิ่งมาเลย มันวิ่งมาเลย มันวิ่งมาเลยอ่ะ
มันจะปีนออกมากินอ่ะ
โอ้ โหเขามันสวยจัง
มันจะปีนออกมาเพื่อกินเหรอ
โอ้ใจเย็นใจเย็นน้องแพะ ใจเย็นนะน้องแพะ ให้น้องแพะ
สงสัยไม่ค่อยมีคนให้อาหารมันอ่ะ
ของคนให้แต่มาล่ามั้งลูก
อ่ะ
ให้น้องบ้างให้น้องบ้าง
เอาให้นิดนึงอ่ะเดี๋ยวนิดนึง
ให้น้องหน่อยให้น้องหน่อย
ไปจับ
พายให้บ้างครับพายให้บ้างครับ เป็นอาหารเม็ดนะคะเป็นอาหารเม็ด
ทำไมฟันมันเหยินจังเลยอ่ะ
อร่อยขอบคุณมากมนุษย์ ขอบใจมากมนุษย์
ทำไมฟันล่างมันเหยินจัง
เราไม่ได้ไปหาหมอฟันเลยเราไม่เคยจัดฟันนะมนุษย์
เดี๋ยวไปล้างมือด้วยนะ
ทำไมหนูไปลูบหัวมันมา
<laughs> ดูพวกนี้มองงงเลยแล้วของเราล่ะมนุษย์
ตัวใหญ่ไง ขึ้นรถ
ไม่ใช่เหรอ
ป้าจะกินกะเพราเป็ดเหรอป้า
อันนี้คือกระทะใช่ไหม
<laughs> ป้ามาเตรียมทำกะเพราเป็ด แป๊ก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 
ไม่มันจะไม่กินอะไร วักวัก วัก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 
สีมันมีเฉดสีที่เขาเรียกว่าเขียวหัวเป็ดหนูเจอยังคะ มันมีเป็ด
เขียวหัวเป็ดก็คือตัวที่หัวสีเขียวไง
ใช่ ใช่นั่นแหละเขาเรียกเขียวหัวเป็ด
เอาก็มันหัวเป็ดสีเขียวอ่ะ
<laughs> ค่ะ
แครอทกับคุณลูกค้าป้อนมาแคะได้เลยนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ไป let's go ตามป๊าป๊าไป
ถือ
400
ดีที่ที่นี่มีต้นไม้ใหญ่เยอะนะคะมันก็เลยไม่ร้อนเท่าไหร่เดินได้สบายสบายอยู่ โพนี
อยาก
โพนี่จ๋า Pony Pam มาแล้วค่ะ
ทำไมมันไม่เห็นมีขาวเลย
ก็โพนี่ค่ะลูกไม่ใช่ยูนิคอร์น นี่
ยื่นใกล้ๆ
Pony Pam มาแล้วนะ
เขาไม่ถึง
พี่ทำมาแล้วนะหนูไม่ถึง
เขาไม่ถึง
<laughs>
นี่พามาตรงนี้พามาตรงนี้ ตรงนี้
โอ้โหตัวนี้มันทำสีผมเหรอทำไมสีมันผมมันเป็นสีพาสเทลอ่ะ นี่จริงๆนะคะเนี่ยสีผมมันออกสีพาสเทลเลยอะ
อ่ะ ไป
มันเป็นสีม่วงกับส้ม
อืม มันทำสีผมมา
นี่มาแล้วให้ตัวนู้นลูกตัวนู้นลูก
เธอตัวนู้นก็มาวิตัวนั้น
อู้ตัวนี้ตัดหน้ามาเหมือนแพมเลย
หน้ามารู้ได้ทำไมมันถึงเรียกหน้ามา
<laughs>
กลัวไหมใครกลัวไหม อ่ะไป
ให้ป้าถือ
อืม
ทำไมตัวนั้นไม่มาแล้วก็เทียม
มันมาไม่ถึงมันไม่มามันมองดูอยู่ อ่ะให้พายอันหนึ่ง
ให้ป้าป้อนหน่อย ตัวนี้บ้างตัวนี้เขายังไม่ได้ให้เยอะเลย
อ่ะ
เป็ดมงกุฎมีปุกปุยอยู่บนหัวหนุ่มฝั่งนู้นฝั่งนู้นค่ะ
ใช่เป็นมงกุฎที่หนูแจ็คไข่มาหรือเปล่า
อุ้ยมันไข่มันมีไข่หล่นอยู่ฟองนึงอะ
ไหน
เห็นเปล่าคะ นั่นน่ะ
โอ๊ยจริงด้วย
เอ้ยมีไข่หล่นอยู่ฟองนึง
มามา
นี่ค่ะมีมงกุฎอยู่บนหัวจริงๆด้วย
อุ้ย เอา
ขึ้นที่สูง เพื่อมาหายีราฟ อยู่ไหนยีราฟจ๋า ยีราฟจ๋า
ยีราฟ
ยีราฟจ๋า
รับไม่มาเลยรับ
<laughs> พ่อลูกเรียกยีราฟ
รับ
รับครับรับ
รับกินต้นไม้
ก็ต้องเรียกอะไรอ่ะจุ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 กุ๊ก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 
ยีราฟร้องยังไง
รับครับรับรับน้ำลายไหลแล้วแต่ไม่ลงมารับ
รับจ๋า รับไปหลบแดดรับจ๋า รับเดินมาตรงนี้หน่อยรับ ดูความพยายามของป๊าป๊าลูกดู
มันจะ
คุณยีราฟมากินของป๊าป๊าหน่อยแล้ว ดูดูดูยืนเคี้ยวไม่สนใจเลย
รับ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 
สงสัยมันอิ่มมันไม่หิว
อะไรเนี่ย รับอิ่มยีราฟไม่กิน
มาแล้วมาแล้ว
ป้อนลิงแทน
น้องแพมเสียบเป็นเมื่อกี้น้องแพมก็เสียบเองค่ะป๊าเมื่อกี้น้องแพมก็เสียบ
วิธีมันเลยไม่กิน
จริงเหรอ ไม่จีบา ว่าไปเรื่อย
ขอแยกของ
ความพยายามอีกครั้งของป๊าป๊าในการพยายามจะป้อนกล้วยยีราฟ
รับ รับ
ยีราฟ
มันชื่อแต่ฟ้าจำชื่อมันไม่ได้
สู้เขานะป๊านะ นี่มาแล้วในที่สุดในที่สุด
ในที่สุดก็สำเร็จ
โอ้ป๊า
น้ำลาย
ป๊าป๊าทำได้ เย้ อย่าหนีฉันสิฉันติดใจให้ฉันอีก
ตรงนี้เดินไปได้มันไม่ยอมเดินมันร้อนอ่ะ
คราวนี้ติดใจแล้วกินใหญ่เลย เย้
อ่ะไปเดี๋ยวไปซื้อใหม่ก็ได้แพม
โอ้พี่แพมให้เองเลย ดูสิดูสิตัวนี้มันทำไฮไลท์ผมอะค่ะ สีพาสเทลซะไม่มีอะสุดยอดเลย
ตอนนี้หนูให้ไปเยอะมากหนูให้ไป3แครอท
ถูกใจใช่สีผมถูกใจใช่ไหมคะค่ะ ขี่อูฐไม่ไหวมาให้อาหารอูฐแทนดีกว่า ดูมันมารอแล้วลูก
ให้ตัวใหญ่เลยให้ตัวใหญ่เลยให้ตัวใหญ่ก่อน
คุณอูฐที่ทะเลทรายกับที่เมืองไทยที่ไหนร้อนกว่ากัน
ทะเลทราย
หรอ
ว่า
<laughs>
อ่ะ แล้วทางนู้นอีก
ไม่เอาครับเอา
ใครให้ตรงไหนครับ
อ๋อ น้องพายอยากให้ตัวนั้นนะ โอ้ มันมาหาน้องพายกันใหญ่เลย ดูสิ ดูสิ
แต่ให้ตัวริมสุดเนาะ เดี๋ยวป้าจิ้มให้ ก็คนให้ตรงกลางอะเยอะ
ดูวิธีจิ้มกล้วยนะคะ จึ๊ก <laughs> วางกระป๋องไว้แล้วจิ้มเอา ง่ายดีค่ะ
ให้ริมสุดเลยริมสุดริมสุด
ให้ตัวริมริมไม่ค่อยมีคนให้
ริมสุดริมสุด
ไปอีกลูก ตัวนี้บอกว่า
นั่นแหละ
ให้ความหวังฉันทำไม <laughs> นี่พี่มาให้ตัวริมสุด
ป้า
กรงสวยจังกรงสี shocking pink ด้วย ตัวอะไรคะพี่แพม
แล้วค่ะ
คุยกับมันอยู่เหรอคะ
หนูจ้องตากับมันทำไมหนูรู้สึกว่าหนูขยับไปทางไหนก็ไม่ขยับแต่นกไม่ขยับ
มันมีตัวเดียวไม่ใช่อันเดียว
<laughs> นากันนะคะ
ใครสวนกันเขาถาม
เป็นไงเธอ หิวข้าวเปล่า กินอะไรหรือยัง เราคุยกัน ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ เนาะ มนุษย์มาเที่ยวทั้งวันไม่ร้อนบ้างหรอ เฮ้อฉันละร้อนแทนจริงๆเลย โก้ฟลามิงโก้กินอาหารเม็ดใส่น้ำ
ฮะแต่กัน
ว้าวค่ะ
ซีเรียลเหรอ
ใช่ ฟลามิงโก้กินซีเรียล ไปเลย ไปให้ฟลามิงโก้กัน อุ๊ย เดี๋ยวนี้สีชมพูจัง
แซมเขาเดี๋ยวเข้าไปแล้วปิดประตูด้วย เฮ้ยสนุกเหรอ
หันมามานะ โอเคทำมือเป็นหูเป็นคอนกฟลามิงโก้ด้วย โอเค
สองสาม
ตายแล้ว
ไม่มีปฏิกิริยาอะไรเกิดขึ้น
สงสัยมันอิ่มหมดแล้วอ่ะ
มันเที่ยวรู้ไม่หมดเลย
นกจ๋า
ไม่แพมยื่นมายื่นไปข้างหน้ายื่นมือไปข้างหน้า
นกจ๋า
อ่ะนี่
แพมเอาของกินมาให้ แพมเอาของกินมาให้ มาเกาะมาม่าทำไมมาม่าไม่มีของกิน มาม่าไม่มีของกินนี่หาพี่แพมเร็ว นกไม่ยอมกินอาหารพวกเราสงสัยมันอิ่มค่ะ แต่มันอิ่ม
แล้วเราซื้อมาเพื่ออะไร เราซื้อมันมาเพื่ออะไร มันไม่กินแล้วมันกินแค่เม็ดเดียวก็ไป
ดูลูกลิงนั่นสิเหมือนน้องพายเกาะหมาม้าเลยอ่ะ
ทำเมื่อ
ดีใจกับพี่แพมหน่อยค่ะมันยอมกินแล้ว
แล้วมันก็เริ่มไปแล้วนี่
กินเม็ดเดียวพอเหรอกินเม็ดเดียวอิ่มเลยเหรอ
มันไอกล้องของมานี่
โอ
แพม้ดู
นี่ไงนี่ดูปลาโชว์ปลาโชว์แน่
ก็มันมาจริงหนู
โอ้มันไม่กินหนูค่ะน้องพายไม่ต้องกลัวค่ะ สรุปอยากขี่อูฐสุดๆค่ะ ถึงแม้อูฐมันจะไม่น่ารักก็สู้ค่ะ อ๋อมีเพื่อนขี่อูฐอยู่ต่อคิวนะคะ
มีอยู่สองตัวเอง
ก็ต้องรอเนาะเข้าคิวก่อนเนาะน้องแพมรอได้ค่ะ ที่นี่เครื่องเล่นแบบ ผู้ใหญ่หรือวัยรุ่นเยอะอยู่นะคะแต่มามีเดาว่าคนจะคิดว่าที่นี่เหมาะแต่แค่เด็กเล็กก็เลยไม่ค่อยมีเด็กวัยรุ่นมาแต่ที่นี่เครื่องเล่นเยอะอยู่นะลองแวะกันมาดูนะคะ ไปดิ้งมาโค เป็นนกแก้วเหรอ อันนี้เด็กวัยรุ่นต้องชอบแน่ๆค่ะ ไปแล้ว อุ้ยปีกมันขยับได้ค่ะ เอ้ยเหมือนนกเลยค่ะ สวยเหมือนนกบินเป็นฝูงเลยอ่ะว้าว โอ้ยอันนี้ ดู เฮ้ยอันนี้เจ๋งมากเลยค่ะเนี่ยน้องๆเด็กโตต้องชอบแน่
อยากดู
ว้าวนกบิน
มัน
มาด้านในทางออกเป็นเพชรช็อปค่ะ มีร้านขายของที่ระลึกด้วย
มามีต้นไม้ด้วย
มีต้นกระบองเพชรด้วยมีป๊อปคอร์นขายด้วย อ๋อ นี่ที่เป็นแฮมสเตอร์ด้านใน โซนนี้เป็นห้องแอร์เย็นสบายนะคะแต่ต้องเข้าจากข้างนอกเนอะเข้าตรงทางออกไม่ได้นะ ไป ออกกันโอ้แสงแดด เอาตัวนี้นะคะม้าหล่อสีน้ำตาลตัวนี้
มันจะหมุนยัง
มีเพื่อนมาขี่ไหมอู้มีชั้นสองด้วย นี่จิ้ง
มันหมุนยัง
อู้ ติดแล้วครับเสียงดังแล้วพร้อมยังน้องแพรพร้อมยัง ไปแล้วว้าว มาม่าจับอยู่ลูกไม่ต้องกลัวลูก น่ารักทุกตัวเลย
มันมีสิงโตด้วย
ใช่มีสิงโตด้วย เดี๋ยวน้องพาย bye bye ให้คุณยายลูก bye bye คุณยาย bye bye คุณทวดครับ <laughs> ด้านบนเป็นนางเงือกค่ะ เทพเจ้าเทพเจ้าโอ้ โน สำหรับคลิปนี้หม่ามีน้องแพมน้องพายต้องลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย